เมนูง่ายๆ สไตล์ทหารพราน ต้มมาม่าปลากระป๋อง ข้าวเปล่า ง่ายๆครับ ไม่อะไรยุ่งยาก กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน มาครับ ทานข้าวด้วยกัน นี่ผักเหนาะ มะเขือพวง ข้าวเปล่า ปลากระป๋อง มาม่าต้ม กับบรรยากาศ กองไฟ เฮ้ยเหนื่อย หิวข้าวด้วย